เช้าของเป่าเป้นะคะ บีบอาหารลงไปในนี้ อ่าแล้วก็ป้อนเอาเป่าเป้ลุยเลย อือหือ กินเก่งเลยนะ เอาอีกนะเอาอีก เอาอีกเอาอีก อืม อืมอันนี้ไม่ต้องแล้วเป่าเป้อันนี้ไม่ต้อง เนื้อไม่ต้อง ไม่ต้องอืม อืม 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 อืมเป่าเป้นะ อืมไฮยีน่าไง อืม อืม
เอ๊ะชามพี่เปิ้ลอันนี้ต้องเป็นชามที่แบบเก็บความร้อนหน่อย
มาแล้วมามา อืม อืม อ่าพี่ขอป้อนคำหนึ่งเดี๋ยวนะพี่ขอบีบออกมานิดนึงอย่าอย่า อ่าพี่ขอป้อนคำหนึ่งนะ อ่ามันไม่ได้สิมันต้องเอนอย่างนี้นะคะ อ่าไม่ต้องเอนเยอะอ่ะพอเยอะไป
Okay,
อ่า
okay, Here comes the airplane. Yeah! Open your mouth, right to the edge.
แล้วก็เอ็นเอ็นขึ้นอืม
Um,
อย่างนี้ถูกต้องเห็นไหมเขา จะได้
to the edge.
อือหือเป็นพี่ที่น่ารักจริงๆ อือหือ
Here comes the airplane. Yeah! Open your mouth. Ah, right to the edge. Ah, uh, open your mouth. Very cool.
แดงดัง หัวเราะเลย Are you sleepy? Are you sleepy? The John, Brother John, coming to the ringing, coming to the ringing, ding dang dong, ding dang dong, ding dang dong. Are you sleepy? Brother, Brother John, Body was a ringing, ding dang dong, ding dang dong, ding dang dong, ding sleepy, you sleepy. Oh, who's coming? กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ มานั่งชิงช้า ชิลชิลชิลมากไหม เป็นไงคะ ชิลไหม จะหลับไหม?